มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เป็นมาตราที่อธิบายถึงขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติของศาล ในวันที่มีการไต่สวนมูลฟ้อง ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการคัดกรองคดีอาญา โดยมาตรานี้จะแบ่งออกเป็นสองกรณีหลักๆตามประเภทของโจทก์ซึ่งเป็นผู้ฟ้องครับ ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นคนฟ้อง ซึ่งตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง เนี่ยศาลส่วนใหญ่จะไม่ต้องไต่สวนมูลฟ้อง แต่ก็มีข้อยกเว้นที่ศาลอาจจะสั่งให้ไต่สวนได้ โดยถ้าศาลสั่งให้ไต่สวนในวันไต่สวนมูลฟ้องนั้น จำเลยต้องมาศาล ไม่ว่าจะมาด้วยตัวเองหรือถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวมา จากนั้นศาลจะมอบสำเนาฟ้องให้จำเลย เพื่อให้จำเลยเนี่ยได้รับทราบข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการ จากนั้นศาลจะยืนยันตัวตนจำเลย เมื่อศาลแน่ใจว่าเป็นจำเลยตัวจริงแล้ว ศาลก็จะอ่านและอธิบายฟ้องให้ฟัง เพื่อให้จำเลยเข้าใจอย่างชัดเจนว่าถูกกล่าวหาว่าทำความผิดอะไรบ้าง แล้วศาลก็จะถามจำเลยว่าได้ทำผิดจริงตามฟ้องหรือไม่ ก็คือจะรับสารภาพหรือปฏิเสธ และจะสู้คดียังไงบ้าง เช่น มีพยานหลักฐานอะไร หรือมีข้อเท็จจริงใดที่ต้องการชี้แจง จากนั้นศาลก็จะจดคำให้การ ศาลจะบันทึกคำให้การของจำเลยไว้เป็นหลักฐาน ถ้าจำเลยไม่ยอมให้การ ศาลก็จะบันทึกไว้ว่าจำเลยไม่ยอมให้การ และก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ในขั้นตอนนี้ซึ่งก็คือขั้นตอนไต่สวนมูลฟ้องในคดีที่อัยการฟ้อง จำเลยยังไม่มีสิทธิ์ที่จะนำพยานของตัวเองมาเบิกความต่อศาลเพื่อต่อสู้คดี แต่จำเลยมีสิทธิ์ที่จะมีทนายความมาช่วยเหลือในการฟังการไต่สวนมูลฟ้อง และก็ให้คำแนะนำแก่จำเลยได้ ตัวอย่างเช่นนายดำเนี่ยถูกอัยการฟ้องข้อหาฉ้อโกง ศาลเห็นสมควรให้ไต่สวนมูลฟ้อง ในวันไต่สวนมูลฟ้องนายดำมาศาล ศาลมอบสำเนาฟ้อง อ่านและอธิบายให้ฟัง และถามนายดำว่าทำผิดไหม จะสู้คดียังไงบ้าง นายดำให้การปฏิเสธ และบอกว่าจะนำพยานมาสืบในชั้นพิจารณาคดี ศาลก็จะจดบันทึกไว้ นายดำมีทนายความมาด้วย ทนายความจะคอยให้คำปรึกษา แต่นายดำจะยังนำพยานของตัวเอง มาให้การในขั้นตอนนี้ไม่ได้ ส่วนในคดีที่ประชาชนทั่วไปเป็นคนฟ้องเอง ซึ่งตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง ศาลจะต้องไต่สวนมูลฟ้องเสมอ ขั้นตอนจะแตกต่างออกไปเล็กน้อย เพื่อให้ความเป็นธรรมกับจำเลยมากขึ้น โดยศาลสามารถไต่สวนมูลฟ้องลับหลังจำเลยได้ หมายความว่าศาลสามารถดำเนินการไต่สวนมูลฟ้องได้เลย แม้ว่าจำเลยจะไม่ได้มาศาลในวันนั้นก็ตาม โดยศาลจะต้องส่งสำเนาฟ้องและแจ้งวันนัดให้จำเลยทราบ แม้ว่าจะไต่สวนลับหลังได้ แต่ศาลก็ต้องแน่ใจว่าจำเลยได้รับรู้ข้อกล่าวหาและวันนัดไต่สวนแล้ว จำเลยมีสิทธิ์ที่จะมาฟังการไต่สวนมูลฟ้องด้วยตัวเอง และตั้งทนายความมาซักค้านพยานของโจทก์ได้ ซึ่งก็คือพยานที่โจทก์นำสืบเพื่อแสดงว่าคดีมีมูล หรือจำเลยจะไม่มาด้วยตัวเอง แต่ตั้งทนายความมาซักค้านพยานโจทก์แทนก็ได้เหมือนกัน มีข้อห้ามสำคัญในกรณีที่ประชาชนเป็นโจทก์ก็คือห้ามศาลถามคำให้การจำเลย โดยในขั้นตอนนี้ศาลจะยังไม่ถามจำเลยว่าทำผิดหรือไม่หรือจะสู้คดียังไง เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบว่าฟ้องมีมูลจริงหรือไม่ นอกจากนั้นยังไม่ถือว่าจำเลยอยู่ในฐานะจำเลยเต็มตัว เพราะตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ประทับฟ้อง ซึ่งก็คือการรับฟ้องอย่างเป็นทางการ จำเลยจะยังไม่ถือว่าเป็นจำเลยที่ต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีเต็มรูปแบบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า นี้ก็แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างในการคุ้มครองสิทธิของจำเลยในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง โดยเฉพาะในคดีที่ประชาชนเป็นโจทก์ ซึ่งจำเลยมีโอกาสที่จะเข้ามาซักค้านพยานโจทก์ได้ตั้งแต่ต้น เพื่อให้ศาลได้ข้อมูลครบถ้วน ก่อนตัดสินใจว่าจะรับฟ้องไว้พิจารณาคดีหรือไม่ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการป้องกันการฟ้องคดีที่ไม่มีมูลความจริง